สวัสดีเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง NVUChannel ของเรา ก็คราวนี้นะคะจะลองแปลแบบเป็นคำต่อคำดูนะ ก็ดูซิว่าโอเคดีไหมดีกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่า เนื้อเรื่องตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของม็อกนั่นเอง คือคราวนี้ม็อกเขามารอเอาของจากตัวซิดค่ะ ฮิฮิฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้ว การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้ฉันกลายเป็นไอคอนใหม่ของเกม Squaresoft ชื่อมอก็ดีกว่าชื่อโจโกบุดันเจี้ยน2ไปไหนๆได้ขอโทษที่สายนะเพื่อน โอ้ไม่เป็นไร แล้วเป็นไงบ้างไอ้เครื่องวิ่งแข่งมหาปลัยของฉันเสร็จหรือยัง เฮ้ยซิดอย่าบอกนะไอเนี่ย คือเครื่องเร็วที่สุดที่เท่าที่คุณจะสร้างได้แล้วซึ่งบอกโอ้เห็นไหมฉันดีไซน์มาอย่างดีนะมีกระทั่งแตรด้วย ไม่รู้สินะยังไงก็ตามฉันต้องการจะลองแข่งดูก่อนแล้วกัน แต่ว่ามันจะไม่ใช่การแข่งขันทั่วไปนะ คุณน่ะจะมี Magic Stone ให้ใช้ที่เรียกว่า Haste ซึ่งเวลาใช้เนี่ยนะ ต้องกดตัว R1 แล้วก็จะให้เราวิ่งเร็วกว่าปกติ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเหมือนไอ้ Dash ของโจโกบุนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราเก็บไป 2-3 ครั้งเนี่ย มันจะวิ่งได้นานกว่า Dash นอกจากนั้นนะ ถ้าเกิดคุณไปชนข้างหลังของคู่แข่งนะ คุณสามารถขโมยได้ด้วย ทีนี้ล่ะ ฉันรู้เรื่องอย่างนี้แล้ว ฉันไม่มีทางแพ้โจโกบุแน่นอน เอาล่ะ โจโกบุเดี๋ยวเราแข่งกันนะซิว่าใครจะเป็นดาวเด่นของเกมนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เลือกตัวละครอีกครั้งนะ แล้วก็เลือกความสามารถนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่โหมด Race นะคะ คือจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดใครตาดีนะ ถ้าใครตาดีนะ จะเห็นได้ว่ามีแอบมีตัวละครของเกมเนี่ย แอบอยู่ตามมุมต่างๆด้วยนะคะ เป็นกองเชียร์บ้าง เป็นรูปปั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า เกมนี้นะคะ ถ้าเราสะสมลูกแก้วเนี่ยนะคะ ได้แม็กซ์สุดเลยเนี่ยคือ3ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ระยะสั้นๆ ซึ่งพลังของมันที่มีเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป ส่วนครั้งที่2นะคะ มันได้ เป็น2กรณี 1 คือใช้ได้นานขึ้น หรือ2 ใช้โจมตีคู่ต่อสู้ที่อยู่หน้าเรา1ที่ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยู่ที่3นะคะ เราก็จะใช้พลังสายฟ้าที่เราเก็บสะสมครบ2ครั้งใช่ไหมคะ มันก็จะไปผ่าคนที่อยู่ตำแหน่งที่2นั่นเอง ส่วนพลัง Dash นะคะ ก็อย่างที่เรารู้ไปเนาะ คือยิ่งเก็บสะสมนานเท่าไหร่อะค่ะ หมายถึงว่าเก็บสะสมได้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่อะ มันก็จะวิ่งแข่งได้นานขึ้นนั่นเอง ก็คือถ้าเกิดเราวิ่งใช้เนี่ยสปีดมันจะอยู่ที่ประมาณ120ได้นะ ส่วนม็อกนะคะ ของพลังของม็อกอะเมื่อกี้ไม่ได้บอกไว้เนาะ พลังประจำตัวของม็อกอะค่ะ มันจะเป็นการบิน คือจักรยานของเขาอะจะบินได้ แล้วก็ช่วยให้เราอะสามารถวิ่ง ในภูมิประเทศที่มันลำบากนะคะ อย่างอะไรที่มันเยอะเยอะเนี่ย เอาม็อกบินไปเลยเนี่ยชีวิตดีค่ะ <laughs> หรือบางฉากนะคะ บางฉากมันจะมีแบบว่าให้เราตกได้ก็ใช้บินที บางทีก็แอบช่วย อ๋อ ฉันแพ้แล้ว ไม่น่าเลย เฮ้ย ซิด ไปทำให้เครื่อง machine ฉันเนี่ย ทำมัน ให้ด้อยกว่าโจกบุหรือเปล่า ซิดก็บอกเปล่าหรอก มันขึ้นอยู่กับไอ้ blue crystal ของแต่ละคนน่ะ อย่างโจกบุมี blue crystal ที่เรียกว่า dash ทำให้วิ่งเร็ว อือหือ โอ้ย ฉันไม่เห็นจะมีเลย ability ของฉันมีแค่บินเท่านั้นเอง โอ้ย ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้ ฉันก็ได้ยินมานะว่าในโลกเนี้ยมีคนที่มี ability จาก Blue Crystal มากมายหลายอย่าง ทีนี้ไอ้เจ้า มอก็คิดว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะมีเหมือนกัน ทีนี้ซิก็เลยบอกเอ๊ะอย่างนั้นลองไปไหมออกไปผจญภัยโลกกว้างดูแล้วก็ลองหาดูว่ามี Blue Crystal ที่ไหนบ้าง แล้วก็คิดในใจว่าฉันจะได้เอา invention ของฉันเนี่ยไปโชว์ให้ชาวโลกได้รู้จักด้วย ทีนี้เนี่ยมอกก็บอกเฮ้ไปก็ได้ ถ้าเกิดฉันทำสำเร็จนะ ฉันจะได้เป็นดาวดวงเด่นของเกมนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการผจญภัยเริ่มต้นของสองคู่หู Chocobo Racing นะ ซิกเขาก็แอบกังวลนะว่าจะไปรอดหรือเปล่า แต่ว่างานนี้เรามีโจกบุไปด้วยก็น่าจะโอเคแหละ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิป Chocobo Racing part 2นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน part 3นะคะ ก็ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรก็ ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หนูนาด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย